มา
สี่แยกนะครับ
มา ผัว
เราจะให้เห็น จราจร โบกมือให้สัญญาณ
ขอมาเป็นผู้เบาได้บ่
นะครับ มันมีเสียงนกหวีดประกอบเสียงนกหวีดนะครับ
เมียอายมาพอ น้องกะสิขอเป็นรอง
สาธิตคร่าวๆนะ
ซอยกันอีสาน
นะครับห้ามรถด้านหน้าห้ามรถด้านหลัง
ความอากบ่ให้เศร้ามอง
พร้อมเสียงนกหวีด
อายมีเมียสองรับรองคนต้องอิจฉา
พร้อมเสียงนกหวีดนะครับปฏิบัติ
อายมีเมียสองรับรองคนข้าง
นี่นี่คือ
อิจฉา
ห้ามรถทางด้านหน้านะครับ ต่อไปนะครับห้ามรถทางด้านหลัง
อาขอบคุณขอรัดด้วยจ้า
ปฏิบัติ ด้านหลังนะครับเจ้าไปดูนะครับถ้าไม่มีรถเราก็ต้องไม่ต้องปล่อยก็ไม่ต้องเป่า นะครับอ่านี่กรณีห้ามรถด้านหน้าและด้านหลังนะครับ พร้อมสัญญาณมือพร้อม สัญญาณนกหวีดนะครับกรณีนี้คือ รถต้องหยุดนะครับเราต้องคำนวณนะครับหลายๆท่านเป็นอสมบางคนก็ ปฏิบัติตัวจิตอาสานะครับในช่วง เกิดภัยพิบัติต่างๆนะครับช่วยตำรวจได้นะครับในเมื่อห้ามห้ามแล้วก็ต้องปล่อยนะครับ นี่คือห้ามรถด้านหน้าห้ามรถด้านหลังต่อไปนะครับปล่อยรถด้านหน้าปล่อยรถด้านหลังปฏิบัติ
ปิดปิด
นะครับนกหวีด
ปิดปิดโน้มเข้าหาลำตัวปิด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 ค่อยๆวางลง
นะครับเสียงนกหวีดคู่ นะครับสามชุดนะครับแล้วก็มือลงมาอยู่ ในท่าเดิมนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ในท่าห้ามนะครับอ่านะครับแล้วก็ปล่อยรถด้านหลังนะครับเอี้ยวไปดูด้านหลังนะครับมือลดลงนะครับ ปล่อยรถด้านหลังปฏิบัติ ครับเข้าใจไหมครับ ครับเราไม่ให้แต่เราก็ไม่ค่อยปฏิบัติกันเมื่อเห็นนะครับส่วนใหญ่แล้วจะฝ่าฝืนสัญญาณมือมีโทษปรับนะครับตามพรบ